ตองเงินน่ะ
พี่เห็นตองเป็นอะไรกันแน่ พี่เห็นตองเป็นขอทานหรือไง พี่ทำแบบนี้กับตองหลายครั้งแล้วนะเวลาที่ตองขอเงินพี่พี่ก็โยนเงินให้ตองอย่างเงี้ยอย่างกับขอทานเลยอะ
เราง่ายอะตอง ก็ตองขอเงินพี่เองไม่ใช่หรอ
แต่ตองจะเอาเงินนี่ไปซื้อของเข้าบ้านเรานะ ซื้อของให้ทุกคนทั้งนั้นน่ะแล้วอีกอย่างตองก็เป็นเมียพี่เป็นแม่ของลูกพี่พี่ทำแบบนี้ไม่ให้เกียรติตองเลยอะ
เดี๋ยวตอง นี่ตองเป็นอะไรของตองเนี่ย ตองบ้าไปแล้วเหรออยู่ดีมาขึ้นเสียงใส่พี่ทำไมอะ ตอง พี่ทำงานหาเงินทุกวันนะเพื่อเอาเงินเนี่ย มาซื้อของดีๆให้ตองกินพี่บำรุงให้ตองอย่างดีเลยนะ ตองต้องรู้จักบุญคุณบ้างสิ
อ๋อ แล้วพี่คิดว่าตองอยู่บ้านเนี่ยตองไม่ทำอะไรเลยหรือไง ตองก็ทำงานบ้านให้พี่ทุกวันเหมือนกันแล้วพี่อยากมีลูกตองก็มีให้ ตองดูแลลูกเป็นอย่างดีทำทุกอย่างให้พี่พี่ไม่คิดจะทำตัวดีๆกับตองบ้างเลยหรือไง
แล้วทำไมพี่ต้องทำอะตอง ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็หน้าที่ตองไม่ใช่เหรอ พี่แต่งงานมาเนี่ยก็เพื่อให้ตองทำเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นเนี่ย พี่เลี้ยงตองไปเพื่ออะไรอะ
อ๋อ นี่พี่พูดแบบนี้เลยเหรอ แต่พี่อย่าลืมนะว่าตอนแรกพี่ก็ไม่ได้เลี้ยงตองตองเองก็ทำงานหาเงินเองได้แต่พี่เป็นคนขอให้ตองออกมาเพื่อมีลูกให้พี่เลี้ยงลูกให้พี่แล้วตอนเนี้ยพี่พูดแบบนี้เหรอ ได้งั้นพี่ก็จัดการทุกอย่างเองก็แล้วกันนะ อืม
เอ้า
เอาคืนไปตองไม่เอา
เอออยากไปก็ไปเลยแล้วไม่ต้องกลับมาอีกนะฉันไม่ง้อหรอกเว้ย กล้ามาโยนเงินใส่ฉัน นี่ โอ้ไม่เป็นไรนะลูกนะ หยุดร้องนะกินนมไหม ไม่กินเหรอลูก เลี้ยงยังไงวะเนี่ยเด็กเนี่ย โอ้ย ฮัลโหลแม่ แม่รีบมาบ้านผมด่วนเลยนะ รีบมาเลยแม่ แล้วก็รีบมาเลี้ยงเด็กให้ผมด้วย
หลานย่า นี่ ทีม แกเรียกฉันมาทำไมเนี่ยฉันรีบนั่งรถมาเลยนะแกเป็นบ้าอะไรของแกเนี่ยแกนอนไม่เอาอะไรเลยหรือไงลูกแกก็ร้องแกทำไมไม่ตื่นขึ้นมาดู แล้วเนี่ย เงินอะไรเนี่ยมาวางไว้เต็มเลย
แม่ก็ผมง่วงอะแม่ผมก็เลยนอนอะ
เอ้าแล้วตองไปไหนล่ะตองทำไมถึงไม่มาดูลูก
ก็แม่ฟังที่ผมพูดก่อนได้ไหมอะ
อ่ะแกก็เล่ามาสิ
ไอ้ลูกสะใภ้แม่อะ มันมาโวยวายอะไรก็ไม่รู้ผมรับไม่ได้เลยนะแม่ผมเลยไล่ออกไปแล้ว แต่ก็เอาเถอะ ก็ดีเหมือนกันนะที่ไม่อยู่อะผมจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินเลี้ยงไงแม่ อีกอย่างเนี่ยเดี๋ยวผมให้แม่มาอยู่บ้านผมเนี่ยแหละแล้วก็ช่วยผมเลี้ยงลูกด้วยครับแม่
อะไรแกจะให้แม่มาเลี้ยงลูกให้แกเนี่ยนะแล้วงานฉันล่ะงานฉันก็มีเหมือนกันที่จะต้องทำไหนจะต้องดูแลพ่อแกอีก
แม่น้องก็อยู่แม่ก็ให้น้องช่วยดูแลไปก่อนสิแม่มาช่วยผมก่อนหรืออะไรหรือแม่จะเอาเงินไอ้เงินที่วางอยู่เนี่ยแม่เอาไปได้เลยนะ
เฮ้ยเงินแค่นี้มันไม่พอหรอกได้ถ้าแกอยากจะให้ฉันมาเลี้ยงลูกให้แกให้ฉันมาทำงานบ้านให้แกงั้นแกก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้ฉันเดือนละ15,000
โอ้โห อะไรอ่ะแม่ ผมให้ตองเดือนเดือนนึงเนี่ยยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับ
หรือแกจะไม่ให้ถ้าไม่ให้ฉันฉันก็ไม่เลี้ยงให้
เออแค่นี้สบายครับ ถ้างั้นเนี่ยผมขอตัวไปทำธุระส่วนตัวก่อนนะครับ
เฮ้ย โอ้ยหลานย่า
โอ้โห แม่นี่เลี้ยงเด็กเก่งมากเลยนะครับลูกผมไม่ร้องสะแอะเลย
ก็แน่ละสิฉันเลี้ยงแกมาจนโตแล้วนะ
ครับคุณแม่แล้วมีอะไรให้ผมกินนะแม่ผมไม่เห็นมีอะไรวางบนโต๊ะเลย
ฉันจะทำให้ได้ยังไงของในตู้เย็นมันหมดเกลี้ยงเลยถ้าแกอยากจะกินแกก็เอาเงินมาให้ฉันฉันจะได้ไปซื้อให้
เอ้า แม่ไอ้เงินเดือนแม่15,000เนี่ยผมโอนให้แม่ไปตั้งนานแล้วนะ
นี่ตาทีมนั่นเป็นเงินเดือนของฉันนะแกจ้างฉันให้ฉันเลี้ยงหลานดูบ้านให้แกมันไม่เกี่ยวกับเรื่องค่าอาหารหรือค่าของใช้อะไรเลยถ้าแกอยากจะกินแกก็รีบเอาเงินมาให้ฉันฉันจะได้ไปซื้อให้แกกินถ้าแกไม่อยากกินแกก็ไปหากินเองนู่น
โอ้โหอะไรอ่ะแม่นี่ผมต้องโอนเงินให้แม่อีกแล้วเหรอ เงินเดือนผม50,000เนี่ยผมโอนให้แม่ตั้ง15,000แล้วถ้าผมยังต้องออกค่ากินค่าใช้เองอีกเนี่ยผมจะเอาเงินที่ไหนไปผ่อนบ้านผ่อนรถอะแม่
นี่ฉันถามแกว่าแกอยากจะกินไหมถ้าแกอยากกินแกก็จ่ายให้ฉันอาทิตย์ละ3,000
อะไรอะแม่นี่มันแพงกว่าไปกินนอกบ้านอีกนะ
แต่แกจะกินไหมล่ะ
นี่ครับ กินก็กิน
อืม ดีมากลูก อ่ะ
เอ้าอะไรอ่ะแม่
ฉันจะไปตลาดไง
แม่ โอ้โหไม่ลองนะลูกนะเดี๋ยวย่าเขามานะลูกนะ โอ้ยอิ่มมากเลย กับข้าวฝีมือแม่เนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว
นี่ทีมแกจะลุกไปไหน แกรีบเอาจานของแกไปล้างด้วยนะนี่มันหมดเวลางานของแม่แล้ว
โหแม่จานมีแค่2 ใบเองเนี่ยแม่ไปล้างให้ผมหน่อยสิ
ก็แม่บอกว่าไม่ได้ไงนี่มันใกล้6 โมงแล้วมันหมดเวลางานของแม่แล้วถ้าแกอยากจะให้แม่ล้างแล้วก็แกก็ต้องจ้างโอทีแม่มาชั่วโมงละ100
โหแม่อะไรอ่ะทำไมแม่เก็บผมทุกเม็ดแบบนี้อ่ะผมก็เป็นลูกแม่นะครับ
ก็ฉันเป็นแม่แกไงแกโตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วจนแกมีลูกมีเต้าแกก็ยังให้ฉันคอยตามสั่งสอนแกอีก
อะไรอ่ะแม่นี่แม่พูดเรื่องอะไรของแม่เนี่ย
แม่คะ ตองจะทนไม่ไหวแล้วนะคะพี่ทีมเขาเปลี่ยนไปมากจริงๆอะค่ะ
ตอง ต้องใจเย็นๆนะลูกเดี๋ยวแม่จะจัดการไอ้ทีมให้เองต้องทำตามที่แม่บอกนะ
ได้ค่ะแม่ ขอบคุณแม่มากเลยนะคะที่แม่เข้าใจตองอะ
ตองต้องเป็นลูกสะใภ้ของแม่แม่ต้องอยู่ข้างตองอยู่แล้ว แกเจอแบบนั้นแกจะรู้สึกยังไง แกไปทำแบบนั้นกับหนูตองเขาได้ยังไงทั้งที่เขาเป็นเมียของแกเขาดูแลในบ้านแต่แกกลับเห็นเขาเป็นขอทาน แกนี่มัน แกมีสมองบ้างไหม
โอ๊ย หุยแม่ผมเจ็บนะครับ และอีกอย่างเนี่ยผมก็ทำงานอยู่คนเดียวอ่ะแม่ผมเลี้ยงตองแล้วผมผิดอะไรอ่ะ
เงินของแกมันเยอะขนาดนั้นเลยหรือไงแล้วเงินแกมันมีอำนาจมากขนาดนั้นเลยเหรอแกถึงไม่เห็นหัวของเมียแกเลยแกดูสิถ้าแกลองจ้างแม่บ้านจริงๆมาทำนู่นทำนี่ตามที่แกสั่งอ่ะ เงินเดือนของแกมันก็หมดไปแล้วแต่หนูตองอ่ะเขาทำให้แกด้วยใจไม่มีเวลาเข้างานออกงานแล้วก็ไม่มีโอทีคิดดูสิแกควรทำตัวแบบนั้นกับเขาไหม
ก็ผมอะ ตองกลับมาแล้วเหรอ พี่ขอโทษนะตอง ต่อจากนี้ไปเนี่ยพี่จะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วตองกลับมาอยู่กับเรานะ
ตองไม่เชื่อ
พี่พูดจริงนะตองหรือจะให้พี่สัญญาก็ได้อะพี่รู้สึกผิดไปแล้วต่อจากนี้ไปเนี่ยพี่จะดูแลตองให้ดีที่สุดแล้วพี่ก็จะพูดจาดีๆกับตอง
แล้วแกก็อย่าลืมล่ะแกต้องช่วยตองทำงานบ้านด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่พี่จะช่วยตองทำงานบ้านด้วยนะตองกลับมาอยู่กับเรานะ
พี่สัญญาแล้วนะ ถ้าเกิดว่าพี่ผิดคำสัญญาเนี่ย ตองจะพาลูกหนีไปเลย
ได้ได้ได้พี่สัญญานะตองนะ
และถ้าครั้งหน้าแกทำแบบนี้อีกแม่จะไม่ปล่อยแกไว้แน่ๆทุกคนคะทุกคนเห็นด้วยกับแม่นิดไหมคะที่ทำกับลูกชายตัวแสบของแม่นิดแบบนี้ถ้าเห็นด้วยคอมเมนต์มานะคะ
ไม่เป็นไรนะตองเดี๋ยวพี่ไปเอง เดี๋ยวพี่ไปเอง ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพี่ไปเองนะตองนะ
ขอบคุณนะคะแม่
จ้าลูกตองแม่ก็ขอบคุณตองเหมือนกันนะที่อดทนกับลูกชายตัวแสบของแม่ได้ สิ่งที่เงินซื้อไม่ได้ คือความรักเวลาชีวิตและมิตรแท้